สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะประเด็นค่ะ รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัย เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันเยาวลักษณ์กนิการรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะในอดีตกรุงเทพมหานครของเราเคยได้รับการขนานนามนะคะว่าเป็นเวนิสตะวันออกค่ะ เนื่องจากว่าเรามีคลองน้อยใหญ่รวมไปถึงแม่น้ำนะคะเป็นจำนวนมาก แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะการสัญจรทางน้ำรวมไปถึงแม่น้ำคูคลองในกรุงเทพมหานครเนี่ยลดน้อยลงไปมาก เนื่องจากว่าคนนิยมหันมาสัญจรทางบกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเพราะเนื่องจากว่ามันรวดเร็วกว่าสัญจรทางเรือถ้าเทียบกับอดีต แต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าสภาพการจราจรบนท้องถนนโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนั้นมีปัญหาการจราจรติดขัด เนื่องจากว่าถนนมีแต่รถมีมากกว่าถนนนั่นเองค่ะ ดังนั้นอีกหนึ่งการสัญจรทางเลือกนะคะก็คือส่วนใหญ่คนก็จะนิยมหันไปสัญจรโดยสารทางเรือมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทางกรุงเทพมหานครนะคะจึงได้มีนโยบายที่จะมาทำให้แม่น้ำคูคลองค่ะสามารถเป็นเส้นทางสัญจรเหมือนในอดีตค่ะ และส่วนสำหรับคลองที่สำคัญในกรุงเทพมหานครนะคะมีหลากหลายคลองเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคลองหลอด คลองบางลำพู คลององอ่าง คลองผดุงกรุงเกษม คลองมหานาค คลองแสนแสบ คลองเปรมประชากร คลองสามเสน และก็คลองพระโขนงค่ะ ดังนั้นวันนี้รายการเจาะประเด็นของเราค่ะหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจอีกแล้วนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราได้นำแนวคิดนะคะนโยบายของทางกรุงเทพมหานครค่ะมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคลองนะคะให้น่าอยู่ ให้ดูดี แล้วก็ที่สำคัญค่ะให้สามารถสัญจรและให้กลับมาใสเหมือนปกติได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับสุดยอดแนวคิดชุมชนรักคลองนั่นเองค่ะ และเราได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำท่านกังวานดีสุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเวนิสตะวันออกมันคืออดีตไปแล้ว
ครับ
นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้กรุงเทพมหานครก็ยังมีคลองอยู่นะคะ ยังมีคลองมีแม่น้ำอยู่ แต่ถ้าถามถึงสถานการณ์ของแม่น้ำคูคลองในกรุงเทพมหานครณปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
คือสภาพคลองปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีน้ำเน่าเสียมาก เนื่องจากว่า มีชุมชนอยู่ริมคลองที่ทิ้งตรงมาในคลองโดยตรงโดยที่ไม่ไปผ่านระบบท่อระบายน้ำไปเข้าสู่โรงบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือโรงบำบัดน้ำเสียกรุงเทพมหานคร ก็ บำบัดได้แค่ประมาณ 45% เองของปริมาณน้ำ
อืม
ใช้ที่ประชาชนในกรุงเทพมหานครใช้อยู่
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังไม่ครอบคลุมทั้งพื้นที่
อืม
มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหา น้ำในคลองที่ว่าคุณภาพน้ำจะดีขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ดีให้เห็นคุณภาพที่ดีได้
ค่ะ
เนื่องจากว่าต้นน้ำที่ลงมาเนี่ยก็ผ่านจากปริมณฑลอะไรต่างๆเข้ามาถูกไหมฮะก็ไม่ได้มีการบำบัด
อืม
ก็ปล่อยผ่านเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทำให้กรุงเทพมหานครเองก็ต้องรับภาระตรงนี้ น้ำก็จะผ่านจากปริมณฑลอย่างเช่นปทุมธานีนนทบุรีเข้ามาในคลองสายหลักต่างๆ อย่างเช่นคลอง ทวีวัฒนานะครับคลองซอยคลองขุนศรีวิเรือด้านตะวันตก
ค่ะ
ส่วนด้านตะวันออกก็อย่างเช่นคลองสองนะฮะ
อืม
คลองพญาสุเรนคลองลาดพระคลอง สามวานะฮะอย่างเงี้ยคลองหลักๆที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่ก็ไม่ได้มีการบำบัดน้ำเสีย
อืม
ซึ่งก็แล้วก็มีชุมชนที่อยู่ริมคลองที่อยู่บุกรุกริมคลองเนี่ยก็มีการทิ้งตรง
อืม
ก็ทำให้เพิ่ม ความเน่าเสีย ขยะต่างๆก็ทิ้งตรงอะไรต่างๆ
อืม
ก็ทำให้การพัฒนาในเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ย ทำไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็ขาด งบประมาณที่จะ ไปก่อสร้างที่โรงบำบัดน้ำเสียเพิ่มขึ้นให้ครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับอันนี้งบประมาณใช้งบประมาณสูงมาก
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีโรงบำบัดน้ำเสียก็จริงแต่ว่าสามารถบำบัดน้ำเสียได้แค่เพียงแค่45%เท่านั้น
ครับ ถูกครับ
แล้วประชากรในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีจำนวนมากเลยทีเดียว
ครับ
แล้วคนที่อาศัยอยู่ริมคลองเนี่ยก็ยังคงมีพฤติกรรมเดิมๆ
ครับ ใช่
ก็คือทิ้งลงไปในแม่น้ำคูคลอง
ใช่ครับ ครับ
ทำอย่างไรมันก็ไม่กลับมาใสสะอาดสักทีนะคะ
ครับคือครับ
นั่นแหละค่ะนี่คือสถานการณ์นะคะ
ครับ
ส่วนของคลองในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ปัญหาน้ำเน่าเสียค่ะ
ครับ ครับ
จากในเรื่องตรงนี้เองทางสำนักการระบายน้ำค่ะ
ครับ
ทราบมาว่าเห็นบอกว่าได้มีการตระหนักแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ในการแก้ปัญหาของทางสำนักการระบายน้ำเนี่ยค่ะได้มีการวางแนวทางไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ คือจริงๆกรุงเทพมหานครเนี่ยได้พัฒนาเรื่องของระบบป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมา ประมาณสัก20 กว่าปีนะฮะที่ทำอย่างจริงจังมาตลอดต่อเนื่องเนี่ยปี
อืม
เมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งเราได้รับงบประมาณในการ ลงทุนในการเรื่องของระบบคูคลองท่อระบายน้ำสถานีสูบน้ำอุโมงค์ระบายน้ำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แก้มลิงต่างๆเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยก็ประมาณปีสัก 3,000 ล้านถึง 4,000 ล้านนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ทันกับความเจริญเติบโต
อืม
การพัฒนาของเมืองที่มีความรวดเร็วมาก
อืม
ทำให้พื้นที่เนี่ย ที่เป็นแอ่งต่างๆที่เคยน้ำลงไปได้ก็ลงไม่ได้ก็ถมหมด
อืม
นะครับก็ทำให้ถนนเนี่ยกลายเป็นคลองแทน
ค่ะ
น้ำทุกริมถนนต่างๆถมสูงหมดก็วิ่งไหลลงมาที่ถนนเร็วขึ้น
อืมอืม
ทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ทั้งที่ฝนมันตกปริมาณเท่าเดิมแต่ว่าความอัตราการ
ค่ะ
ท่วมเร็วเวลาเนี่ยมันจะเพิ่มเร็วมากท่วมเร็วมากแล้วก็
อืม
ความสูงของการท่วมก็จะสูงมากขึ้น
อืม
การแก้ไขปัญหาก็ต้องไปเสริมประสิทธิภาพพวกนี้อย่างเช่นปรับปรุงระบบของสถานีสูบน้ำบ่อสูบน้ำ คูคลองต่างๆก็ต้องพัฒนาตามให้ทันไม่งั้น
อืม
ก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่างบประมาณกรุงเทพมหานครเนี่ยมันได้น้อยนิดมากซึ่งเทียบกับ
ค่ะ
แผนที่เราจัดทำเนี่ย
ไม่เพียงพอค่ะ
มันไม่ถึง 30% ของแต่ละปีเลยที่เราตามแผนนะที่เราคิดจะทำ
อืม อือฮึ
ซึ่งมันก็ไม่ทันกับ การเจริญเติบโตของเมือง
อือฮึ
นะครับดังนั้นมันก็จะเกิดปัญหาจุดอ่อนน้ำท่วม
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จุดนี้เคยหายไปกลับมาเป็นอีกอย่างเงี้ย
อา
เนื่องจากเมืองมันพัฒนาไป อย่างที่บอกมีการถมขึ้นมาหมดมันก็
อืม
น้ำก็ไหลลงถนนอย่างเดียว มันก็ไม่ทันนะครับระบายไม่ทันนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครเราก็สำนักระบายน้ำ โดยสำนักระบายน้ำเนี่ยก็มีแนวคิดว่าการที่เราพัฒนาระบบระบายน้ำอย่างเดียวเนี่ย มันคงแก้ปัญหาไม่ได้เบ็ดเสร็จ
อืมมันเหมือนเป็นการแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมคะ
นะครับ มันเป็นการแก้ที่เหมือน มันขาดอะไรไปอย่างคือเราใช้แต่สิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่จริงๆเราต้องใช้มาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างเข้ามาประกอบเพื่อจะให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีความยั่งยืน
อา อืม
นะต้องคนต้องเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ชุมชนต่างๆประชาชนในกรุงเทพมหานครก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างถมอย่างเงี้ยนะครับต่างคนต่างทิ้งขยะ
ค่ะ อืม
ต่างคนต่างบุกรุกเข้ามาในพื้นที่คูคลองซึ่งก็มีจริงๆคูคลองมันในกรุงเทพมหานครในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้มีมากนะครับยังขาดอยู่เยอะ
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนฝั่งตะวันตกเนี่ยฝั่งตะวันตกฝั่งธนเนี่ยเขาจะมีคลองมาก ซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาน้ำท่วมเท่าไหร่แต่ในฝั่งตะวันออกเนี่ยเราขาดคลองมากคลองมีน้อยมากเพราะนั้นก็ทำให้การระบายน้ำเนี่ยฝนที่ตกในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะลงในคลองได้ทัน
อืม อืม
เพราะคลองมันมีน้อย
ค่ะ
และตัวระบายมันออกจากไปแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ทันมันมีน้อยเพราะนั้นก็จะเกิดการท่วมอย่างนี้เราก็ต้องไปใช้อุโมงค์มาช่วย
อืม
นะครับการที่ให้ ที่ผมบอกว่ามาตรการเนี่ยมันต้องเสริมกันก็คือเอาการมาตรการที่ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเข้ามาคือมาตรการไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
มาตรการด้านกฎหมายก็ต้องคือไม่ใช่สิ่งก่อสร้างก็คือมาตรการเอากฎหมายมาบังคับใช้ด้วยจับปรับอะไรต่างๆเงี้ยผู้บุกรุกก็ใช้กฎหมายเข้ามาดำเนินคดีตามพรบอาคารอะไรต่างๆก็ต้องทำร่วมไป
อืม ค่ะ
เพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนไม่ให้มีการบุกรุกไม่ให้มีการทิ้งขยะหรือน้ำเสียลงในคูคลองโดยตรง
อืม
อันนี้ ก็ สำนักการระบายน้ำก็คิดว่ากิจกรรมคนรักคลองร่วมสร้างกรุงเทพ มันก็น่าจะมีส่วนที่จะทำให้การพัฒนาในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
เราต้องทำต่อเนื่องโครงการลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชน
อือฮึ
ชุมชนในริมคลองต่างๆให้รู้จักรักคูคลอง
อืม
นะครับให้รู้จักรักพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะครับไม่สร้างสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆลงไปแล้วก็ทำให้คุณภาพน้ำมันดีขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราน่าจะทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะก็แสดงว่าจากปัญหาจากสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครในเรื่องของแม่น้ำคูคลองในเรื่องของน้ำท่วมการทิ้งขยะต่างๆที่แก้อย่างไรก็แก้ไม่ทันสักทีเพราะมันยังมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะเนื่องจากว่าลักษณะทางกายภาพของกรุงเทพด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพดังนั้นทางสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครจึงได้คิดมาตรการว่านอกเหนือจากสิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก่อสร้างเนี่ยไม่น่าจะพอและ
ครับ
จะต้องมีการลงไปปลูกฝังในเรื่องของจิตสำนึก
ครับ
โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ริมคลองจึงเป็นที่มาของชื่อโครงการเพราะมากนะคะหนูชอบมากเลยนะคะคนรักคลองร่วมสร้างกรุงเทพ
ครับ ครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เราในปี58เนี่ยเราก็ทำโครงการนี้คิดว่าโครงการนี้จะทำโครงการ อยู่ในช่วงประมาณ ที่เราทำมาตั้งเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภามิถุนา
ปีนี้อืมค่ะ
ปี58 นะครับก็คิดว่าจบเดือนนี้เดือนกันยาก็จบ ว่าโครงการระยะประมาณสักโครงการเนี่ยที่ทำเนี่ยประมาณ5เดือน
ค่ะ อืม
ซึ่งกิจกรรมสาระสำคัญของโครงการเนี่ยเราก็มีการ กิจกรรมก็คือหนึ่งก็คือการผลิตสื่
ค่ะ
อเป็นหนังสือการ์ตูนมั่ง เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการ ทิ้งขยะอะไรต่างๆทิ้งน้ำเน่าเสียอะไรต่างๆลงในเนี่ยก็ให้ความรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ให้ความเข้าใจว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมว่า ทำแล้วมันจะดียังไงนะฮะให้ความรู้เขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นหนังสือการ์ตูนแจกทำเป็นมัลติมีเดีย
อืม
ออกให้เขา ไปดูกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลงพื้นที่ กิจกรรมที่2ก็คือไปลงพื้นที่ตามชุมชนที่
อืม
เรามองว่าน่าจะเป็นชุมชนที่มีความพร้อม
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจจะทำแล้วมีเป็นต้นแบบกับชุมชนอื่นๆอันนี้เราก็ทำกิจกรรมมีการ
อา
ลงพื้นที่ไปประมาณ9ครั้ง
ค่ะ
15 ชุมชน
อืม
ที่อยู่ริมคลองนะครับเราก็หนึ่งคือไปสำรวจก่อน
ค่ะ
2-3 เดือนแรกเราลงไปแล้วก็ไปสอบถามว่ามีปัญหาอะไรถึงต้องทิ้งอะไรเงี้ยนะเราก็ไปสำรวจว่าเขามีปัญหาอะไรทำไมต้องทิ้งขยะทำไมต้องทิ้งน้ำเน่าเสียลงไปในคูคลอง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปให้ความรู้เขาว่า
ค่ะ
การทิ้งอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรทำให้เกิดปัญหาอะไรน้ำเน่าเสียทำให้เกิดขยะไปติดตันในท่อระบายน้ำไปติดตันลงไปในคลองทำให้ไปติดขยะหน้าตะแกรงสูบน้ำสถานีสูบน้ำต่างๆนะครับก็ให้ความรู้เขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสริมสร้างความรู้ว่าคุณควรจะเก็บขยะยังไง
อืม
กิจกรรมก็มีอยู่ประมาณสัก 3-4 รูปแบบที่ลงไปให้ไปสำรวจก่อน ใน15 ชุมชนที่ว่าลงไปริมคลองก็นะครับก็ไปทำกิจกรรมอย่างนี้ว่าไปให้
อืม
ทำเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินได้ไหม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำเป็น น้ำหมักชีวภาพทำไปล้างทำความสะอาดในห้องน้ำห้องท่าได้ไหมนะครับไปเอาน้ำมันที่คุณทิ้งเนี่ยเอาไปลงไปทำเป็นไบโอดีเซลได้ไหม
อืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ไปแนะนำไปให้ความรู้เอาผู้รู้ไปแนะนำไปเสริมสร้างความมีส่วนร่วมให้เขา
อืม ค่ะ
ว่าให้เขารู้จักรักคูคลองอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เราก็ทำไปประมาณ9ครั้ง
ค่ะ อือฮึ
15 ชุมชน
9 ครั้ง15 ชุมชนเดี๋ยวไว้คุยต่อในช่วงหน้าดีกว่าค่ะว่าชุมชนที่ท่านได้ลงพื้นที่ร่วมกับทีมงานเนี่ยในการพัฒนา
อย่างผมยกตัวอย่างครับ ครับ ครับได้ครับ ครับ ครับ
เป็นโครงการที่ชื่อว่าคนรักคลองร่วมสร้างกรุงเทพเนี่ยลงไปในพื้นที่ไหนบ้างนะคะและที่สำคัญทำไมถึงเลือกพื้นที่นั้นๆชุมชนนั้นๆให้มาเป็นตัวต้นแบบหรือว่าโครงการนำร่องนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ